อันนี้ก็สิเป็นเช้าวันจันทร์ก็เป็นมื้อที่ฉันกำลังสิเดินทางกลับมา ฉันก็ได้ตื่นแต่ตีห้ามาหาอาบน้ำอาบในเตรียมตัวเมียนมาดอัดมีเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของ หลังจากนั้นก็ได้ไปปลุกเอาลูกสาวก่อนแก้วก่อนค่ำน้อยให้มาลุกใส่บาตรเพราะว่าหยังตีนางตกลงกับฉันว่าพรุ่งนี้หนูจะไม่ร้องไห้นะ แต่แม่ต้องปลุกหนูใส่บาตรด้วยกันกับแม่ ฉันก็เลยบอกว่าโอเคโอเคลูกนางก็ฟ้าวลุกตึงตังพร้อมที่ฉันบอกเลยเด้อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อวัดบ้านเพิ่นก็สิมาเป็นวัดแรกหลวงพ่อวัดบ้านก็สิมีพระสององค์ก็เป็นวัดที่เพิ่นกำลังสิสร้างศาลานั่นล่ะหลวงพ่อวัดนี้เขาเจ้าสิให้พรอยู่เด้อแล้วก็ตามกันมาติดๆอันนี้ก็สิเป็นหลวงพ่อวัดถ้ำหมูบเขาเจ้าก็สิมาอยู่องค์เดียวหลายคนที่ว่าฉันคลิปก่อนๆว่าฉันคือบ่ถอดเกิบรอบนี้ว่าฉันบ่ได้ดอกพูนฉันบ่ใส่มาแต่ในเฮียนพูนฮือๆหยอกๆค่ะจากนั้นก็เป็นวัดสุดท้ายก็คือพาวัดป่าค่ะแล้วเบิ่งอีน้อยๆลูกสาวฉันมันถอดเกิบไปกลางหนทางพุ่นน่ะอู้จะแม่นมันดื้อได้ไผลูกไผว่าอยากเห็นหน้าแม่มันเด้แม่มันคือสิมึนคักเนาะเห็นหน้านี่สิซี้หน้าด่าแม่มันเลยฮือๆน้องหมิวนะมื้อปกติถึงนางสิบ่มาใส่บาตรนำฉันแต่ว่านางก็ใส่บาตรนำย่าก่อนไปโรงเรียนซุมื้อเลยเด้แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงที่นางปิดเทอมแม่ย่าก็เลยอนุญาตให้นางตื่นสวยได้แต่อันนี้มื้อนี้อยากมาตื่นใส่บาตรนำแม่ก็เลยตื่นแต่เช้าอันนี้ก็สิเป็นหน้าบ้านพ่อกับลูกกำลังยืนซ่อมประตูอยู่ประตูเป็นหยังคือฮ้างติแม่ย่าฉันขี่รถมอเตอร์ไซค์ตำบ่ดอกแล้วมื่นขี้ตะลืนอยู่หน้าบ้านตอนเราไปขายบักเขียบมื้อนั้นพะนะอุ้ยขาเขียวขาเลินเบิดจนประตูพังเตอคิดเบิ่งต้องเก็บซ้ำใดเอา หลังจากนั้นก็สิมารอเด็กน้อยกินข้าวเช้าเสร็จแล้วฉันก็สิหาเตรียมข้าวเตรียมของจัดแต่งแบ่งบายคนอันนั้นอันนี้ขึ้นรถแล้วนี่บ่ก่อนแก้วก่อนคำมันแกล้งฉันบ่เธอว่ามันให้ฉันยกถุงข้าวซอยบ่มันเกือบยี่สิบโลพุ่นตินะนะ ข้าวสารเนาะสู่ระหว่างฉันกับก้อนแก้วก้อนคำขนของขึ้นรถแม่ย่าฉันแล้วก็แต่งอันนั้นอันนี้จัดแต่งแบ่งบายให้บ่ขาดฉันก็เลยบอกว่าเอาละแม่อันนี้รถปิกอัพได้นี่บ่แม่นรถหกล้อ ระหว่างขนของขึ้นรถอยู่นั่นลูกสาวก็ฮ้องแงบๆอยู่สูเหมือนเรียกร้องความสนใจนะฮู้ว่าพ่อแม่สิไปแม่พ่อมาเล่นกับหนูหน่อยฉันก็เลยได้บอกว่าแม่เฮ็ดเวียกอยู่ลูกอีหล่าออกมาเล่นนำแม่อยู่ทางนอกเด้อนางก็เลยแล่นออกมานั่งเล่นนั่งเบิ่งพวกฉันได้บัดนี้ยิงเธอละเบิ่งสายตาเด็กน้อยเจ็ดขวบเลียวเบิ่งพ่อแม่ขนของขึ้นรถตาลอกแลกลอกแลกอยู่อันตาเรียกม่านๆอยู่นั่นน่ะบ่แม่นว่าน้ำตาหงหน่วยเด้ที่เว้านี่บ่ได้หมายถึงลูกเด้หมายถึงแม่มันนี่แต่พอเพิ่นก็เที่ยวมาหยอกมาเล่นนำลูกอยู่เลยเพิ่นก็หัวเราะเด้บัดนี้พ่อเพิ่นหยอกถ้าเบิ่งพวกเธอถ้าเบิ่งสิ่งที่ตกลงกันไว้เมื่อคืนแม่ลูกสองคนว่าสิบ่ให้ผู้ใดสิเก่งกว่ากันยิงเธอละเบิ่งความอ่อนแม่ของก่อนแก้วก่อนคำหน่อยหลังจากขนของขึ้นรถแล้วนางวางในหูบ่แม่เล็บมือกับเล็บเท้าหนูยาวแล้วแม่ช่วยตัดให้หน่อยค่ะแม่ก็เลยได้เอิ้นนางมานั่งอยู่ต่อหน้าก็เลยตัดเล็บให้เพิ่นบาดนี้ระว่างตัดเนาะเพิ่นเห็นเล็บนิ้วก้อยแม่เพิ่นวางในหูบ่อ้าวทำไมแม่จงเล็บนิ้วก้อยไว้ล่ะทำไมแม่ไม่ตัดฉันก็เลยได้บอกว่าแม่เอาไว้จกขี้ดังนั่งหัวว่าซั่น หลังจากตัดเล็บให้ลูกสาวเรียบร้อยแล้วฉันก็ไปหาผ้าขาวกินข้าวกินน้ำเช้านี้ปกติพวกฉันสิกินข้าวเช้าเกือบเก้าโมงพุ่นเด้แต่ว่ามื้อนี้แม่ย่าฉันว่าหาลงตะเว้นโอ้บ่แม่นเว้าผิดหาลงตะเช้าแน่เพราะว่าพ่อกับแม่มันสิได้ฟ้าวกินฟ้าวออกเดินทางเพราะว่าพวกฉันบ่อยากไปฮอดค่ำน่ะนะเพราะว่าก่อนเกี่ยวก่อนค่ำนั่นก็ต้องไปเฮ็ดงานต่อเขากะกับข้าวในเช้านี้แม่ย่าฉันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วอีกคือเก่านั่นล่ะก็สิมีซุปหน่อไม้แล้วก็ส้มปลาน้อยแล้วก็ผัดมื้อคืนนั่นล่ะส่วนฉันก็สิกินข้าวไข่เจียวถ้วยเก่าของลูกสาวนี่ล่ะเล่มกินกลับไปเฮ็ดงานรอบนี้ก็อีกบ่โดนดอกหญิงอีกสองเดือนปีใหม่ก็ได้กลับมาแล้วแต่ว่าถึงสิยามใดโดนบ่โดนก็ซ่างแม่นว่าสิกลับอาทิตย์ละเที่ยยามใด ยามใดฉันก็ทำใจบ่ได้ดอกกับการจากลานี่ อันนี้ก็สิย่างเข้าไปเล่นนำลูกสาว ลูกสาวก็บ่สนใจดอก นั่งเล่นตุ๊กตาอยู่ หรือว่านางพยายามอยู่นั่นล่ะ เพราะว่าเมื่อคืนพนันกันไว้ แต่แม่นี่บ่ไหวค่ะ ลูกสาวน่ะเก่ง แต่ว่าแม่บ่เก่งเลย ไปก่อนแล้วค่ะ ระหว่างนั้นนางเห็นแม่ไห้เนาะ นางเห็นแม่น้ำตาไหล นางก็ย่างเอามือไปเช็ดน้ำตาให้แม่เด้ จากนั้นนางว่าไงฮู้บ่ หนูไปจากแม่ดีกว่า หนูไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้พะนะ จากนั้นเพิ่นก็ได้มาแล่นมาเล่นนำพ่ออยู่ทางนอก แม่ก็แล่นนำมาเด้ แต่ว่าแม่ก็สัญญาว่าแม่สิบ่ไห้ ก็เลยได้พากันบอกลาทุกคนนั่นล่ะว่าเตรียมตัวสิออกเดินทางแล้ว แต่ว่าจังหวะที่ฉันบอกว่าป่ะเฮา แล้วก็บอกก้อนแก้วก้อนคำว่าป่ะขึ้นรถ ลูกสาวฉันก็บอกให้ฉันฟ้าวนางยิงย่อลงแล้วก็กระโดดขึ้นขี่หลังแม่อย่างไว เพราะว่าหยังว่าติหญิง นางบ่อยากให้ฉันไปแม่ จากนั้นฉันก็ไปปล่อยนางไว้นำแม่ย่า เสร็จแล้วนางก็แล่นไห้กอดแม่คือเก่า เอาละยันน่ะ จังหวะนั้นนะหญิงเอ้ย แม่กับลูกเนี่ยไห้กอดกันเลยล่ะ จากที่นางยืนไห้กอดฉันอยู่แป๊บหนึ่งแม่นบ่ นางก็ทนบ่ได้ นางก็แล่นเข้าไปในเฮือน จากนั้นพ่อเพิ่นก็แล่นไปนำกอดสั่งลาลูก โอ้ยหญิง ฉันขอโทษพวกเธอหลายๆที่ต้องมานั่งไห้ไห้ทุกรอบ กลับบ้านบัดใดก็ต้องมามีเสียงพากย์แบบเปลี่ยนๆแบบนี้ให้ เอฟ ซี ฟัง ขอโทษหลายๆเด้อหญิง ขนาดตอนพากย์เสียงนี่ฉันก็กลับมาระยองแล้วเด้ แต่ว่าฉันเห็นภาพลูกสาวฉันไห้แล้วฉันก็อดบ่ได้ เอฟ ซี ก็อาจสิเห็นจนชินตาแล้วแม่นบ่ภาพแบบนี้ แต่ว่าสำหรับฉันนี่จักรอบจักรอบฉันก็บ่ชินเลยเด้สู จากนั้นก็ปล่อยให้ลูกสาวนอนไห้อยู่ในห้อง เสร็จแล้วก็มากอดมาลาพ่อปู่กับแม่ย่า ไปค่ะ สูดยาดมเต็มปอดแล้ว กลับไปสู้งานต่ออยู่ระยองเฮา